เรายังอยู่กันที่ Trilolo เมือง Baucao ประเทศติมอร์เลสเตนะครับ บ่ายนี้ครูวินเซนเต้จะพาพวกเราไปให้กำลังใจชาวบ้านที่มาช่วยเกี่ยวข้าวในนาชุมชนกัน ชาวติมอร์เลสเตบริโภคข้าวเป็นอาหารหลัก ถึงแม้ประชากรในประเทศจะมีเพียงประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านคน แต่ด้วยข้อจำกัดของพื้นที่และศักยภาพในการทำการเกษตร ก็ยังไม่สามารถผลิตข้าวได้พอเพียงต่อความต้องการได้ ดังนั้นข้าวยังเป็นสินค้านำเข้าสำคัญ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศเวียดนามและประเทศไทยของเรานี่แหละครับ ด้วยปัญหาการจัดการน้ำและการผลิตในประเทศที่ยังไม่พอเพียง เด็กๆหลายคนที่นี่จึงประสบปัญหาการขาดแคลนอาหาร โรงเรียนจึงเป็นความหวังสำคัญที่จะช่วยให้เด็กได้อิ่มท้องในแต่ละวัน ด้วยปัญหานี้ที่ครูวินเซนเต้ได้รับรู้มาตลอด เมื่อได้รับพระราชทานรางวัลครูสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจากประเทศไทย นอกจากการนำเงินรางวัลไปพัฒนาโรงเรียน คุณครูได้นำเงินรางวัลส่วนหนึ่งมาจัดสรรในการพัฒนาพื้นที่ทำนา จัดหาเครื่องไม้เครื่องมือทางการเกษตร และพัฒนาที่นาแห่งนี้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ โดยหวังว่าจะช่วยพัฒนาศักยภาพของเกษตรกรในพื้นที่ ให้สามารถพึ่งพิงตนเองด้านอาหารได้
Our country insecurity food, malnutrition. Timor-Leste citizen for how to develop our country
Uh-huh.
uh, to the agriculture,
Yeah.
to, to elevate the product
Mm-hmm.
local
You want to increase the product, eh?
for uh, product. Is our necessity from Indonesia, from Thailand, from Myanmar, Vietnam, the rice.
Mm-hmm.
Uh, Timor-Leste is twenty, twenty percent um, product.
In the field.
<laughs> I want to, to support the school feeding for my, my children.
หลังเสร็จงาน ท่านอุปทูต คณะเดินทางจากมูลนิธิ และชาวบ้านที่นี่ก็ร่วมกันกินอาหารมื้อเที่ยงกัน อาหารเที่ยงวันนี้เป็นตูปะนะครับ ซึ่งหน้าตาและชื่อเรียกเนี่ยก็จะเหมือนกับตูปะทางใต้ของเรา แต่ลักษณะการห่อเนี่ยอาจจะแตกต่างกันบ้างนะครับ ส่วนเจ้าตูปะเนี่ยคือข้าวเหนียวนึ่งที่ห่อด้วยใบมะพร้าวเหลือง จิ้มคู่กับน้ำพริกพื้นเมือง และแกงไก่ที่รสชาติสุดจัดจ้าน เรียกว่าอร่อยและประทับใจมากครับ
Tupa.
Katupa.
Tupa.
Katupa.
This this one made from ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไร มันชื่อกระเพาะ
Tidak tahu nama.
กะกายุกายุ
Eh, bukan.
ลู
Daun, daun.
เดา
Daun. Daun kelapa. Daun kelapa.
เดาเดาเดากะลาปะ
Daun kelapa.
อ๋อ
Oke, Mama.
Delicious นี่วัยรุ่นตูปะ Chicken and rice Happy meal
Happy Meal.
อร่อยมาก
หลังจากนี้เราก็จะเดินทางกันต่อเพื่อไปเยี่ยมอีกโรงเรียนหนึ่งที่คุณครูวินเซนเต้เป็นผู้รับผิดชอบดูแล แต่ต้องรีบหน่อยครับ เพราะชาวบ้านและเด็กๆที่นั่นกำลังรออยู่